หนทางสู่ความมั่งคั่ง การสร้างความมั่งคั่ง ไม่ใช่แค่เรื่องของการมีเงินจำนวนมาก แต่เป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการวางแผน การตัดสินใจ และการพัฒนานิสัยทางการเงินที่ดี ในหัวข้อต่อไปนี้ เราจะมาขยายความอย่างละเอียด เพื่อให้เข้าใจลึกซึ้ง ถึงขั้นตอนและกระบวนการในการสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน หนึ่ง วางแผนการเงินอย่างมีระเบียบ การวางแผนการเงินที่ดี เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จทางการเงิน เพราะหากเราไม่มีแผนที่ชัดเจน เราจะไม่สามารถติดตาม และควบคุมการใช้จ่ายหรือการออมได้ สิ่งสำคัญในการวางแผนการเงิน คือการตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน โดยแบ่งออกเป็นเป้าหมายระยะสั้น เช่น ออมเงินสำหรับการซื้อสินค้าใหญ่ เป้าหมายระยะกลาง เช่นการเก็บเงินเพื่อดาวน์บ้าน และเป้าหมายระยะยาว เช่นการเกษียณ การวางแผนนี้จะช่วยให้คุณทราบถึงสถานะทางการเงินของตัวเอง และช่วยให้คุณสามารถจัดสรรงบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพ การทำงบประมาณรายเดือนคือ การกำหนดขอบเขตของการใช้จ่ายและออมเงิน โดยควรจดบันทึกรายรับและรายจ่ายอย่างละเอียด เพื่อวิเคราะห์ว่าเงินของคุณถูกใช้ไปในส่วนไหนบ้าง การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นภาพรวม และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่ายได้หากจำเป็น สอง สร้างนิสัยการออมเงิน การออมเงิน ควรเป็นนิสัยที่ฝังแน่นในชีวิตประจำวันของคุณ โดยไม่สำคัญว่าคุณจะมีรายได้มากหรือน้อย สิ่งที่สำคัญคือ การสร้างนิสัยในการเก็บออมอย่างสม่ำเสมอ การแบ่งสัดส่วนรายได้บางส่วนออกมา เพื่อออมเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพ การออมเป็นการสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ช่วยให้คุณมีเงินสำรองสำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉิน และยังช่วยให้คุณมีเงินทุนสำหรับการลงทุนในอนาคตอีกด้วย สิ่งที่สำคัญคือ การออมอย่างมีวินัย เช่น การหักเงินออมทันทีที่ได้รับรายได้หรือเงินเดือน โดยอาจตั้งกฎสำหรับตัวเองว่าจะต้องออมเงินให้ได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทุกเดือน ซึ่งจะช่วยสร้างฐานทุนที่แข็งแกร่งสำหรับการต่อยอดไปสู่การลงทุน และความมั่งคั่งในอนาคต สาม ลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพ การลงทุน คือการทำให้เงินทำงานเพื่อเรา การเก็บเงินไว้เฉยๆในธนาคาร อาจช่วยให้คุณมีความปลอดภัยในแง่ของการเก็บรักษาทุน แต่การลงทุนจะช่วยให้เงินของคุณเติบโตมากขึ้น และสามารถสร้างผลตอบแทนในระยะยาวได้ การลงทุนที่ดีจะสร้างรายได้แบบทบต้น ซึ่งเป็นกระบวนการที่รายได้จากการลงทุน สามารถทำกำไรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ต้องเพิ่มเงินลงทุนเอง การลงทุนควรเริ่มจากการศึกษาประเภทของการลงทุนต่างๆ เช่น หุ้น กองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ และพันธบัตร การลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะหากคุณไม่เข้าใจความเสี่ยง และโอกาสของการลงทุน การตัดสินใจที่ผิดพลาด อาจทำให้คุณสูญเสียเงินได้ นอกจากนี้ ควรมีการกระจายความเสี่ยง เพื่อป้องกันการสูญเสียเงินจากการลงทุนที่ไม่ประสบความสำเร็จ สี่ เรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การเรียนรู้และพัฒนาทักษะทางการเงิน เป็นกระบวนการที่ไม่มีวันสิ้นสุด ความรู้และทักษะทางการเงิน เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณ สามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดในการลงทุน และการจัดการเงิน การศึกษาเกี่ยวกับตลาดการเงิน การอ่านหนังสือหรือบทความเกี่ยวกับการลงทุน และการเข้าอบรมสัมมนาทางการเงิน จะช่วยให้คุณเข้าใจหลักการทางการเงินมากขึ้น การพัฒนาตนเอง ไม่เพียงแต่จะช่วยในด้านการเงินเท่านั้น แต่ยังเพิ่มทักษะในวิชาชีพของคุณอีกด้วย การเพิ่มความสามารถในงานที่คุณทำ จะช่วยเพิ่มโอกาสในการได้รับเงินเดือน หรือรายได้ที่สูงขึ้น ซึ่งสามารถนำมาพัฒนา และต่อยอดเพื่อการสร้างความมั่งคั่งได้ ห้า กระจายความเสี่ยง การกระจายความเสี่ยงเป็นกลยุทธ์สำคัญในการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว โดยไม่ควรใส่เงินทั้งหมดไว้ในที่เดียว เพราะหากการลงทุนในทรัพย์สินบางประเภทไม่ประสบความสำเร็จ คุณอาจสูญเสียเงินทั้งหมดได้ การกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์ที่หลากหลาย เช่น หุ้น อสังหาริมทรัพย์ ทองคำ หรือกองทุนรวม จะช่วยลดความเสี่ยง และทำให้พอร์ตการลงทุนของคุณมีความมั่นคงมากขึ้น กระบวนการนี้เรียกว่าการบริหารความเสี่ยง ซึ่งเป็นหนึ่งในหลักการที่นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จใช้ในการจัดการเงิน การลงทุนในสินทรัพย์หลายประเภทที่มีความเสี่ยง และผลตอบแทนแตกต่างกัน จะช่วยลดความผันผวนของพอร์ตการลงทุน และเพิ่มโอกาสในการทำกำไร หก จัดการหนี้อย่างชาญฉลาด หนี้สามารถเป็นอุปสรรคใหญ่ต่อการสร้างความมั่งคั่ง หากคุณไม่สามารถจัดการหนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควรหลีกเลี่ยงการก่อหนี้ที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง เช่น หนี้บัตรเครดิต และหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล หากคุณมีหนี้ที่ต้องชำระ ควรจัดลำดับความสำคัญ ในการชำระหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงก่อน เพื่อหลีกเลี่ยงการที่ดอกเบี้ยสะสม จะกลายเป็นภาระหนักในอนาคต ในขณะเดียวกัน หนี้สามารถใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความมั่งคั่งได้ หากใช้ในทางที่ถูกต้อง เช่น การกู้ยืมเงินเพื่อลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือธุรกิจที่มีโอกาสทำกำไร การใช้หนี้เช่นนี้ เป็นการใช้ทุนจากแหล่งภายนอก เพื่อสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้น เจ็ด ควบคุมการใช้จ่าย การควบคุมการใช้จ่ายเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการสร้างความมั่งคั่ง การมีนิสัยการใช้จ่ายที่เกินตัว จะทำให้คุณไม่สามารถออมเงิน หรือลงทุนได้ การใช้จ่ายอย่างมีเหตุผล และการตั้งขีดจำกัดสำหรับสิ่งที่คุณต้องการซื้อ จะช่วยให้คุณรักษาเงินไว้สำหรับการออมและการลงทุน การควบคุมการใช้จ่ายไม่ใช่แค่การลดค่าใช้จ่าย แต่ยังเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจซื้อของอย่างมีสติ เช่น การถามตัวเองว่า สิ่งนี้จำเป็นหรือไม่ ก่อนตัดสินใจซื้อ จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แปด สร้างแหล่งรายได้หลายช่องทาง การพึ่งพารายได้จากแหล่งเดียว เป็นสิ่งที่เสี่ยงต่อความมั่นคงทางการเงิน การสร้างแหล่งรายได้จากหลายช่องทาง เช่น การทำงานเสริม การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือการเปิดธุรกิจ จะช่วยลดความเสี่ยงในกรณีที่แหล่งรายได้หลักหยุดลง การมีแหล่งรายได้หลายทาง ยังเพิ่มโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งอย่างต่อเนื่อง ช่องทางรายได้เสริม อาจเริ่มจากการหางานที่สามารถทำได้ในเวลาว่าง หรือการลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนอย่างต่อเนื่อง เช่น อสังหาริมทรัพย์เช่า หรือการทำธุรกิจที่ให้ผลตอบแทนแบบพาสซีฟ เก้า สร้างเครือข่าย และความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ การสร้างเครือข่ายที่ดี เป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของการสร้างความมั่งคั่ง เครือข่ายนี้จะช่วยให้คุณได้รับคำแนะนำ การสนับสนุน และโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ที่อาจนำไปสู่การเติบโตทางการเงิน การเชื่อมต่อกับคนที่มีแนวคิด และเป้าหมายทางการเงิน ที่คล้ายคลึงกันสามารถเปิดโอกาสให้คุณได้รับข้อมูลใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งการร่วมมือกันในโครงการธุรกิจที่มีศักยภาพ นอกจากนี้ การสร้างความสัมพันธ์กับที่ปรึกษาทางการเงิน หรือผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆยังช่วยให้คุณสามารถเรียนรู้วิธีการที่มีประสิทธิภาพ ในการจัดการเงินและการลงทุนได้มากขึ้น การสร้างเครือข่ายสามารถทำได้ผ่านการเข้าร่วมกลุ่ม หรือองค์กรที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ การลงทุน หรือการพัฒนาตนเอง การเรียนรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่า ยังเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้คุณเติบโตในเส้นทางสู่ความมั่งคั่ง สิบ วินัยและความอดทน ความมั่งคั่งไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน การสร้างความมั่งคั่งต้องใช้เวลา ความพยายามและการมีวินัยอย่างต่อเนื่อง การลงทุนและการออมเป็นกระบวนการที่ต้องทำในระยะยาว และอาจใช้เวลาหลายปีเพื่อเห็นผล ดังนั้น การมีวินัยในการปฏิบัติตามแผนทางการเงินที่คุณวางไว้ รวมถึงการอดทนต่อกระบวนการนี้เป็นสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้คุณสามารถก้าวผ่านความท้าทายและอุปสรรคต่างๆได้ การรักษาวินัยในเรื่องการออม การลงทุน และการใช้จ่ายไม่ใช่เรื่องง่าย แต่หากคุณสามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอ ผลตอบแทนในระยะยาวจะมากกว่าการพยายามหาเงินอย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจมีความเสี่ยงสูง และนำไปสู่การสูญเสียทรัพย์สิน สิบเอ็ด ปรับตัวและยืดหยุ่น ในเส้นทางสู่ความมั่งคั่ง คุณจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง และความผันผวนของตลาดเศรษฐกิจ การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ เป็นสิ่งจำเป็นในการรักษาความมั่งคั่ง การเรียนรู้จากความผิดพลาด หรือความล้มเหลวในอดีต จะช่วยให้คุณเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายในอนาคตได้ดีขึ้น การยืดหยุ่นในการปรับแผนการเงิน และการลงทุนของคุณตามสถานการณ์เศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลง จะช่วยลดความเสี่ยงในการสูญเสียเงิน การมีความสามารถในการตัดสินใจที่รวดเร็ว และยืดหยุ่น เมื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง เป็นสิ่งที่จะช่วยให้คุณรักษาความมั่งคั่งได้ในระยะยาว เส้นทางสู่ความมั่งคั่ง เป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนอย่างมีระเบียบ การสร้างนิสัยทางการเงินที่ดี และการลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และการสร้างเครือข่ายที่มีคุณภาพ จะช่วยให้คุณสามารถเติบโตทางการเงินได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้การมีวินัยและความอดทนต่อกระบวนการสร้างความมั่งคั่ง และการปรับตัวตามสถานการณ์เศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลง จะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งที่มั่นคง หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ